แต่เห็นนี่เลยค่ะ นักร้องในร้องคู่ Together ก็มาคิดถึงบทบาทการแสดงของเขา
อ่าใช่
ในละครบอดี้การ์ดหมอลำนะคะ ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มคุณผู้ชม โอ้โห กระแสดีเรตติ้งดีมาก ๆ จริง ๆ มันเป็นช่วงเวลาของครอบครัว ที่จะมานั่งทานข้าวแล้วก็ดูละครไปพร้อม
อ่าฮะ
ๆกันถูกไหมคือเป็นข่าวดีของแฟนละครช่วงเวลานี้เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในปรากฏการณ์วันสนั่นจอนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดโผละคร ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มยกทัพมาค่ะ เตรียมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชม สาม เรื่อง สาม รสด้วยกันนะ คุณผู้ชมค่ะ เรื่องแรกก็คือเจ้าสาวยืนหนึ่ง
โอ้โหยืนหนึ่งจริงๆเรื่องนี้
ยืนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าใส่ชุดเห็นไหมเหมือนเจ้าสาวอยู่คนเดียวเลยนะคะ ได้น้องเต๋าเศรษฐพงศ์ประกบกับน้องเพิร์ธวีรินสราค่ะ แล้วก็อัดแน่นด้วยทัพนักแสดงสายลูกทุ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณลำไยคุณลำเพลิน คุณไฮเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้นางเอกใจเย็น
ฮะนี่เจ้าสาวเหรอฮะ
เจ้าสาวค่ะ
เมื่อกี้ไม่ยืนหนึ่งแล้วนะฮะโอ้โหก้มหนึ่งก็มาถูกอันนี้คือหนึ่งเรื่องแรกอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งรสคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ชื่อว่าซิ่นลายโส้
ลงไปเต้นเลยค่ะ อืม
กั้งกั้งกรของเรานำแสดงมาเลยครับประกบคู่กับไข่มุกรุ่งรัตน์แล้วขอแนะนำนักแสดงหน้าใหม่เรื่องแรกในชีวิตของเขาโตโต้ธนเดชฮะประเดิมเรื่องแรกได้เห็นทั้งเสียงร้องได้ดูการแสดงของเขาอย่างแน่นอนนะฮะ
โอ้โตโต
นี่คนนี้ไปงานด้วย
้ ใช
แม่แม่ยกเยอะมากกว่านั้น
่ หรออุ๊ยอยากอยากดูน้องเล่นละครอ่ะ
อยากดูนะอยากฟังเสียงด้วยนะ
ใช่ปกติฟังแต่แบบร้องเพลงอย่างเดียวนะคะอ่ะอีกหนึ่งผลงานค่ะจากค่ายพอดีคำนะคะในเรื่องข้าวเหนียวทองคำโอ้โหคุณผู้ชมดู
โอ้ ว้าว
production เขาเรื่องนี้นะคะได้นักแสดงหนุ่มเลือดใหม่ค่ะน้องทีมคุณากร
ครับ
ประกบกับเซียงเซียงพรสวงนะคะแล้วก็ยังมีสาวสวยคุกกี้ยดาด้วย
สิ่งที่เจ้าตัดสินใจคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด
นี่นี่พระเอกของเราน้องทีมใช่ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยทีมนักแสดงทั้งสามนะคะเขาก็มาบอกวันนั้นว่าแบบเตรียมมามอบความครื้นเครงแน่นอนกระชากเรตติ้งละครหนึ่งทุ่มแบบต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมนี่เราเล่ากันแค่สามเรื่องรวดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทีมนักแสดงทั้งสามเขาก็มาการันตีด้วยตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ
โหเท่มากเลยอ่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
เจ้าสาวยืนหนึ่งครับ
ชื่อนี้เนี่ยมันมีที่มาค่ะ
ครับ
เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยยืนคนเดียวเจ้าบ่าวไม่มาค่ะ
ด้วยความเจ้าสาวยืนหนึ่งเนี่ยเขาดังมากคุณแม่ผมก็เลยไปจ้างเขามามากันสะใภ้ตัวร้าย ที่จะมายุ่งกับผมครับ
เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้
ผมดูทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วเนี่ยอย่างต่ำต้องสามเดือนนะครับถึงจะดูดีขึ้นได้
กับหัวใจไว้เด้อ
ก็เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเรื่องนี้นักร้องเยอะเหมือนกันใช่ไหมซิ่นลายโซ่ก็นักร้องเยอะครับไม่ร้องเพลงนะร้องไห้
ครับ
ซิ่นลายโซ่ที่หมายถึงเนี่ยคือซิ่นที่เป็นผ้าซิ่นนะครับเป็นผ้าของทางภาคอีสานเป็นลายโซ่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เขาแบบ
มีเรื่องมีราว
กิด เข้าใจผิดใดๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยซิ่นลายโซ่เนี่ยแหละครับพาให้ทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันแล้วก็ค้นหาความจริงอีกครั้งหนึ่ง
ดาราเจ้าน้ำตาของเราก็ได้แสดงนำด้วยนะครับ นั่นคือคุณกัปตันภูทะเนศหงส์มานพโอ้โหน้ำตานี้เป็นทางเลย
แสงนาราลูกพ่อ
โซสิไปขโมยเส้นผมคุณสุริยาไปตัว ดี เอ็น เอ
ตั้งแต่พบกันวันนั้นใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
โซยังมีพี่ชายค่ะ
ผมมีน้องสาวแล้ว ผมไม่ได้อยากเป็นพี่ชายโซ่
ไอ้สิขอฮักเจ้าจนกว่า
เป็นหนุ่มโรงงานที่สู้เพื่อความยุติธรรม
ป๊อปอายเขากินผักโขมใช่ไหมแล้วเขาถึงมีพลังใช่ไหมคนนี้ไม่ใช่ไม่ต้องกินผักโขมกินอะไร
เม็ดข้าวเหนียวครับ กินข้าวเหนียวทุกชนิดก็จะมีพลังมา
ยอดมนุษย์ข้าวเหนียวทองคำได้ปรากฏโตขึ้นแล้วอีหลี
โอ้โห นี่คือละครช่วงเวลาหนึ่งทุ่มคุณผู้ชมขาเตรียมตัวกันให้ดีเลย มานั่งหน้าจอพร้อมๆกันดูได้ทั้งครอบครัวแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้